สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า นะคะ วันนี้แม่กุ้งมาที่ร้าน Yo2na Shop นะคะ เป็นร้านจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าค่ะ สกูตเตอร์ไฟฟ้า ก็ในช่วงที่น้ำมันราคาแพงนะคะ รถไฟฟ้าก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับขับขี่สัญจรไปมาในระยะทางที่ไม่ไกลมากนะคะ ตามแม่ตามแม่กุ้งมาดูเลยค่ะว่าภายในร้าน Yo2na Shop เนี่ยมีรถไฟฟ้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ
รุ่นนี้ก็ข้อดีมีอะไรคะน้อง
ค่ะ ก็จะมีกันขโมยเวลาที่เรากดล็อกรถไว้เนี่ย มีคนมานั่งมาโยกรถเรารถก็จะร้องค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้ตัวล็อกมอเตอร์ค่ะ
อืม
พอเราล็อกตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ มอเตอร์อ่ะมันจะไม่สามารถหมุนได้คือมันจะล็อกกึกเลย
อืม
ค่ะ คือเพื่อป้องกันการที่ว่าคนจะมาเข็นของเราหนีไปอย่างเงี้ย มันก็จะจะ
ค่ะ
save ตรงนั้นได้ด้วย
อ๋อรุ่นนี้เนาะ
ค่ะกับ แบตเตอรี่ค่ะ ตรงนี้หนูให้ดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้หนูยังไม่ได้ใส่ก้อนแบตเตอรี่นะคะ
จ้ะ
เขาสามารถถอดแบตเตอรี่เนี่ยออกไปข้างนอกได้ เพื่อที่จะเอาไปชาร์จในบ้านในห้องอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องลากสายออกมา
อ๋อแต่อันนี้มันมันอันนี้ล็อกได้
ใช่ค่ะ คือล็อกจากตรงนี้ได้เลยค่ะสายก็เสียบตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ชาร์จกับตัวรถก็ได้ ชาร์จกับแบตเลยก็ได้
อ๋อรุ่นนี้รุ่นนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ หมื่นสองพันเก้าร้อยค่ะ ก็จะรับประกันสามเดือนแบตเตอรี่หกเดือนกล่องควบคุมแล้วก็มอเตอร์
อืม
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ตัว Z แซด ทู
แค่สองค่ะ
Z สอง
ใช่ค่ะ
อ๋อข้อดีก็คือว่าล็อกได้ปลอดภัย
ของ ใช่ค่ะ คือของที่ให้ไปกับตัวรถเนี่ยมันก็จะมีสายชาร์จก็คือให้เลยค่ะ สายชาร์จถ้ามันเสียมันแตกมันหายลูกค้าก็มาเปลี่ยนมาเอยมาซื้อที่นี่ได้
อืม
ยางรั่วยางแตกก็มาเปลี่ยนได้ค่ะ
อืม
ถ้าของอยู่ในการรับประกันแล้วมันเสียหายในจุดที่หนูรับประกันนะคะที่กล่าวไป คือตัวนี้เราเปลี่ยนให้ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
รับประกันกี่ปีคะ
ก็รับประกันแบตสามเดือน มอเตอร์กล่องควบคุมหกเดือนค่ะ แต่ว่ากรณีการรับประกันเนี่ยคือไม่โดนน้ำ
อืม อืม
ถ้าแบตมาช็อตน้ำชุ่มน้ำมาเลยอย่างเงี้ย ก็คือจะขาดขาดประกัน
แล้วอย่างนี้เวลาฝนตกหนักๆแล้วเราขับอยู่เอ่อเสี่ยงไหม
เสี่ยงค่ะเสี่ยง
เสี่ยงเหรอ
ใช่ค่ะ คือด้วยความมันเป็นรถไฟฟ้าค่ะ ต่อให้มันราคาสูงแสนหนึ่งสองแสนเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่น้ำเนี่ยจะเข้าไปช็อตในตัวแบตได้
โอ้เพราะฉะนั้นถ้าฝนตกเนี่ยรถไฟฟ้าควร
ค่ะแต่ไม่แนะนำ ใช่ค่ะ
หลีกเลี่ยงห้ามขับ
ใช่ค่ะ
อืมไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์เนาะอืมอืม
ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่มีจุดเป็นไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอ่าอ่า
หนูก็แนะนำว่า
อันนี้
save ไว้ก่อนดีกว่า
อ่าอันนี้คือข้อจำกัดของรถไฟฟ้าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มันจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ข้อดีของตัวนี้ก็คือตัวรถเนี่ยค่ะเขาน้ำหนักเบา น้ำหนักเขาประมาณ
อ่า
สิบหก กิโล แล้วก็คอรถเนี่ยสามารถพับลงได้
ค่ะ ค่ะ
คือเขาเนี่ยมีไว้เพื่อที่ว่าเราจะเก็บขึ้นหลังเก๋งหลังกระบะเงี้ยค่ะ ก็คือจะจะสะดวกกว่าพวกตัวใหญ่ๆ ถ้าลูกค้าเน้นพกพาหนูจะแนะนำเป็นตัวนี้
อันนี้พับได้เหรอคะ
พับได้
พับยังไงคะรบกวนน้องสาธิตให้ดู
พับก็คือการดึงคอตรงนี้ลงเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดันคอตรงนี้ลง ก็จะประมาณนี้ การพับประมาณนี้
อ๋อแล้วก็ยก
ค่ะไม่ได้พับเล็กอะไรขนาดนั้นใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแต่ก็คือไว้หลังรถได้
ใช่ค่ะ ไว้หลังรถได้
ค่ะ ตัวนี้เป็นแบตอะไรนะคะ
แบตตัวนี้มันเป็นลิเธียมค่ะ ลิเธียม
อืม
ขับได้เนี่ยตอนนี้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโล
ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโล
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง speed สูงสุดเขาก็ได้ประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลอะค่ะรับน้ำหนักผู้ขับขี่ได้
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะรับได้เยอะกว่าหน่อย ตัวนั้นจะรับได้
อ๋อ
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ เป็นการซ้อนสอง
อ๋อ
อันนี้นั่งได้คนเดียว
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรคะ
ตัวนี้ แซด สาม ค่ะ
แซด สามเป็นจักร
ใช่ ตัวนี้แซดสอง นี้ แซด สาม
อ๋อค่ะค่ะ แซด สามนี้จะแพงกว่าแสดงว่า แซด สามนี้เป็นรุ่นใหม่
แซด สาม นี้เป็นแบตลิเธียม
อ๋อเป็นแบตลิเธียม
ใช่ค่ะ แล้วก็การรับประกันของตัวนี้เนี่ย เขาจะรับประกันแบตเตอรี่กล่องควบคุมแล้วก็มอเตอร์ หก เดือน คือจะต่างกันที่ตัวนั้นอะแบตสามเดือน
อ๋อ
ตัวนี้แบตหกเดือน
หกเดือนอ๋อตัวนี้รับประกันได้
ใช่ ได้ยาวกว่าใช่ค่ะ
ได้เยอะกว่าค่ะแต่ข้อจำกัดก็คือว่าเวลาฝนตกก็ไม่ควรเอาออกไปปั่นไปออกไปขับ
ใช่ ใช่
อ๋อต้องระวัง
ค่ะแต่ว่าข้อดีของรุ่นนี้ ถ้าพื้นมันเปียกอะค่ะ เรายังสามารถขับผ่านไปได้
ค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงนี้ ค่ะแต่คือตัวรุ่นนี้แบตเขาจะอยู่ด้านใต้
อ๋อ อ๋อเผื่อได้
เวลาน้ำมันเข้า
น้ำมันกระเด็น
มันเสี่ยงกว่า
อ๋ออันนี้คือข้อจำกัดเนาะ ค่ะค่ะ ที่นี่เป็นตัวแทนเนาะเป็นตัวแทนจำหน่าย
ไม่ไม่ได้เป็นตัวแทนค่ะ นำเข้ามาเอง
นำเข้ามาเลย
รับประกันเอง
ค่ะค่ะก็จะมีสินค้าตามที่โชว์นี้ ในในขอนแก่นมีสาขาอื่นอื่นอีกไหม
หนูไม่มีสาขาในขอนแก่นแล้ว แต่หนูมีสาขาที่สมุทรปราการ
อ๋อ
ค่ะ มีแค่สองสาขา
อ๋อค่ะค่ะตอนนี้
เป็นเจ้าของถามก่อนนะคะ ว่าลูกค้าน่ะ
ก็มองไว้สองสองรุ่นนี้แหละ
สะดวกเป็นสกูตเตอร์ไหม
อ๋อ
คือเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าถ้าใช้ตามถนนใหญ่จริงๆ หรือว่าใช้งานจริงๆ บางคนเขาไม่สะดวกเป็นสกูตเตอร์แบบนั้น เพราะว่าหนึ่งมันคันเล็ก
อ่า
แต่ข้อดีของคันเล็กคือการพกพาง่าย
อ่า
ค่ะ ก็จะประมาณนั้น แต่สกูตเตอร์เนี่ยมันก็มีทั้งแบบยืนได้นั่งได้
อืมอืม
ค่ะ ก็ อยู่ที่งบประมาณด้วยแล้วก็สเปคด้วยว่าเราใช้ไกลแค่ไหนอยากได้เร็วแค่ไหนค่ะ
อืม อืม เอาอย่างสกูตเตอร์ตัวนั้นทำไมแพงจังตั้งหมื่นสี่มันดียังไง
หมื่นสี่ใช่ไหมคะแบตเนี่ยแบตเป็นลิเธียมเดี๋ยว
อ่า ค่ะ
ตัวรถคันนี้ค่ะคือแบตเตอรี่เขาเนี่ยเป็นลิเธียม
ค่ะ
แบตลิเธียมเนี่ยค่ะแล้วที่ราคามันสูงเนี่ยคือก้อนแบตเขาก้อนใหญ่เขาวิ่งได้ไกลวิ่งได้สามสิบห้าถึงสี่สิบกิโล
โอ้ค่ะ
ถ้าเทียบกับตัวนั้นนะคะเขาวิ่งได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ครับ
ค่ะแต่คือด้วยราคาอะไรมันก็ ต่างกันที่การนำเข้ามาเลยนะถ้าพูดกันตรงๆอะค่ะว่าทำไมราคาเท่ากันอันนี้วิ่งได้ไกลกว่า
ค่ะ อ่า
ค่ะ แล้วทีนี้ตัวนี้ก็ มันจะเน้นพกพาแต่น้ำหนักตัวนี้จะมากกว่าตัวจักรยานคันเล็กคันนั้นตัวนี้จะประมาณยี่สิบสามกิโล
อ๋อ โอ้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ล้อก็เล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่าง
แล้วแล้วพกพาพับพับตรงส่วนไหนได้รบกวนสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมอ๋อตัวนี้เป็นตัวที่ใช้แล้วแต่ว่าโชว์เฉย
อ่าเป็นตัว test ค่ะถ้าลูกค้าอยากลอง
อ๋อ
test ลองขับอะไรเงี้ยลองตัวนี้ได้เลยแต่ว่าหนูมีตัวใหม่ขาย ค่ะตัวใหม่ในลังมาจาก
อืม
ที่นำเข้ามา
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะพับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้
คือพับเบาะลงพับคอลง ค่ะ ในในร้านร้านหนูเนี่ยมีรีวิวอย่างละเอียดด้วยนะคะรีวิวแบบนี้เลยใน
อืม
YouTube มีทุกแทบทุกรุ่นเลย
อืม
ค่ะ จะประมาณนี้แต่ว่าลูกค้า add ไลน์เข้ามาให้หนูส่งคลิปให้ดูได้
อ่าได้ได้
ค่ะ
เดี๋ยวเราแลกไลน์กัน
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะเนี่ยนั่งขับก็ได้
อืมยืนก็ได้
จะยืนขับก็ได้คือการเอาเบาะออกค่ะ
อืม
คือแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบไหมหน้าตาแบบนี้ทรงนี้ค่ะจะประมาณนี้
อืม ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้ารุ่นเนี้ยของยังไม่เข้านะคะจะเข้าอีกประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์
อืมอืม
ค่ะของหมดเพราะขายดีรุ่นนี้ขายดี
อืมอืม
ค่ะถ้าเทียบกับสเปคเขาแล้วฟังก์ชันเขามีการขโมยมีไฟหน้ามีไฟข้าง
ค่ะ
มีไฟเลี้ยวไฟเบรกเนี่ยค่ะโช้คหน้าคู่โช้คหลังคู่
อืม อืม
ราคาเนี่ยถือว่าถูกถ้าพูดกันตรงๆถือว่า
หมื่นหมื่นสี่เก้าร้อยนี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าเทียบกับบางรุ่นเนี่ยไม่มีโช้คล้อก็เล็กยังราคาตั้ง เก้าพันแปดร้อย อันนี้ก็พูดกันตรงๆเนาะเพิ่มมาอีกตั้งเท่าไหร่กว่าจะได้เท่านี้เขาก็จะซื้อรุ่นนี้ไปเลย
อืมอืม พวกพวกนี้เขาขับขึ้นเนินแบบได้ไหม
เนินเนินสูงประมาณเท่าไหร่อะค่ะ
อย่าง อย่างเดินในมออย่างเงี้ยน้องเคยเข้าไปในมอไหม
อ๋อเนินเนินในมอได้ค่ะได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่า
อืม ค่ะแต่ว่าชันๆนี่ไม่ได้
ถ้าถ้าแบบเป็นชันๆเนินสะพานสูงขนาดเนี้ยแล้วผู้ขับเนี่ยหนักเกือบร้อยยี่สิบอะ
ก็ไม่ได้
ก็อาจจะไม่ถึงกำลังรถเขาอาจจะขับไม่ถึง
อืม ค่ะค่ะ
แต่เป็นถ้าหนูตัวเล็กๆหรือผู้ขับขี่ตัวเล็กๆอาจจะถึงก็ได้
ไปไปได้อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องการขับระยะทางไกลนะครับแล้วก็ ต้องการนั่งพักผ่อนด้วยนะครับ
แล้วจะไม่ค่อยสะดวก
อันนี้ อันนี้สี่หมื่นกว่าเลยอืม
ใช่ค่ะ speed เขามันเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้
เทียบเท่ามอไซค์ได้เลย
ยังเร็ว แล้วก็ยืน
ยืนค่ะใช่ค่ะส่วนใหญ่พวกเนี้ยค่ะกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นเอาไปออกทริปเอาไปขึ้นเขา
ยืนไป โอ้ อ๋อ อ๋อขึ้นเขาได้ด้วย
ใช่เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ขับ อย่างเงี้ยค่ะเหมือนพวกรถกระบะขับสี่อะค่ะ
อ๋อ โอ้ แล้วพวกนี้ต้องไปจดทะเบียนอะไรเหมือนมอไซค์ไหม
ไม่ต้องจดทะเบียนค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราจะเอาถ้ากลัวโดนจับหรือตามข่าวที่เห็นอย่างเงี้ยก็ไม่ควรขับเหมือนตัวเองเป็นมอเตอร์ไซค์ขับตามถนนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อไม่ควร
ใช่เราก็ขับข้างถนนระมัดระวังเพราะว่าไฟฟ้ามันเงียบ
จ้ะ จ้ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
เราต้องระวังตัวเองด้วย
อ๋อ
ร้านหนูค่อนข้างที่จะมีราคาตั้งแต่ต่ำไปจนสูงเลยสเปคตั้งแต่ไม่แรงไปจนแรงเลย
อืม
ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไหม
ร้านปิดแค่วันอาทิตย์ค่ะนอกนั้นเปิดทุกวันสิบโมงเช้าถึง
อ๋อตั้งแต่กี่ ถึง
ทุ่มหนึ่ง
ถึงทุ่มหนึ่งนะโอเคโอเคเดี๋ยวเผื่อเลิกงงเลิกงานอะไรได้เข้ามา
ค่ะดีค่ะ ได้ไปดูร้านอื่นไหม